วันนี้เราจะปั่นจักรยานจากตัวเมืองประจวบแค่ แปด กิโลก็ถึงวัดอ่าวน้อย จุดหมายของเราก็คือถ้ำพระนอนที่มีองค์พระนอนอายุกว่า สี่ร้อย ปี ทางขึ้นเป็นบันไดหลายขั้น แต่ระหว่างทางวิวทะเลอ่าวน้อยคือสวยมาก ปากถ้ำจะเจอช่องหินรูปหัวใจที่แสงแดดส่องลงมาอันซีนสุดๆ เดินต่อไปจะพบพระนอนองค์ใหญ่อายุกว่า สี่ร้อย ปี และเดินต่อไปเราก็ยังเจอพระนอนองค์ใหญ่อีก อายุน่าจะพอๆกัน ถ้ำใหญ่มากเดินแล้วได้ฟิลสงบใจได้ชมความงามธรรมชาติไปพร้อมกัน และยังมีอีกหลายจุดศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำให้เราได้สักการะ แล้วมาเที่ยวถ้ำพระนอนวัดอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะ